เห็นป่ะนี่
เห็นแล้วเนาะมันก็คือเห็น
มาครับมาเบิ่งไก่หินพี่น้อง
ซูมเห็นไก่คัก
ไก่หินครับดิ
เฟินไก่หินหมอ
ไก่หินต้นแข็งเห็นด้วย
มือฝากกับห้องบึมบึม โอ้ยฮอนฮอนฮอน
ดักเนี่ยแหละ ไม่ใส่น้ำเลย
ไก่เป็นขวดเลยสินี่ ใส่หมดเลยนี่
ใส่ดิใส่ไป
หมดที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง นี่เอาซุ้มนี่ นี่ ก้อนนี่นี่ มันแข็งครับ ผัดดีแซ่ย่านไฟดับครับ
ฝนตกแล้ว
ฝนนี้ตกแล้ว นี่นานได้กิน กันเอาครับ โอ้ย
เฮ็ดจังมันสั้นเลยกี่วันจะบ่ได้เฮ็ดเป็นโตเนาะ
ตรงวะ เป็นตัวเลยบอกว่า
เป็นโตรถ สิบ่ใส่เวลาสามชั่วโมงมันสิสุก
อยู่ว่าเข้ากันปะ กันใส่น้ำนะครับเนี่ย
มันคือเหมือนจะควมแท้ตกขึ้นยังเหมือนเดิม
ดีตัวสุกยำแรง
ลงมาแล้ว
ตกมาแล้วครับพี่น้องจะแดกวะนี่
สู่ชีวิตมากเลยใจ ตลาดบ่มี
เขาก็เรียกไก่อ่อนตัวเนาะ ใช่ละ มาสากกระเบือ เรียกสากกระเบือไปวะ ต้องพยายามครับ จะได้กินเร็ว เดี๋ยวซื้อไม่หรอกสากกระเบือ โอ้ยเอียงคือเฮ็ด จำแหลกบน
เรียนสิ วางแบบนี้
พูดมาอย่างนี้ดิ เอาสิเลย อุตส่าห์ไม่ได้กินง่ายครับ ไฟดับมาเนี่ยก็เรียบร้อยเลย ตอนใหญ่ๆเลยครับ ไก่ ไปเลย โอ้ ไก่หมุน
หอมแดงใส่อยู่บ่
ห่วยใส่แล้วเนาะ ไก่ฟิตแข็ง เอา พริกใส่เท่านั้นบ่อยังนี่
น้องลูกก็สิบ่กินน้ำบ่
มดกินเผ็ดได้อยู่โอเค โอ้สาดไฟไปเต็มที่เลย
เอาอันนั้นนี่เอามาแล้วบ่หั่น
มายังหมดทันมาอยู่ อยู่กับอะไรสิ
คือแปลกหมดเลย
เราไปเที่ยวตัวเนาะ นี่ว่าหมูอยู่ เปิดที่ที่แปด
มันแบบ มันคือมีแนวสาบ
แล้วสายคนไปใส่เพิ่นว่าอายไว้ในรถ ใส่หน่อย
มาพริก
บ่หอมแดงจะใส่หลายนะ
โอเค ถามว่าเฮ็ดสิตัดแหลกว่าสิ
ไปบอกอยากซอยตอนนี้ตะไคร้
เฮาอยากเฮ็ดโบโลโคเคกเข้าใจอยู่บ่ เฮ็ดแหลกๆมันก็ บ่ได้ใส่หยังอีก
ข้าก็มี ใบกูดเลยเด้
ตัดใส่สุดท้ายอะตัดซุปนี่ก่อน
เอาเพื่อนได้ทำใช้กันเล่นแล้ว
เอามาเอามา เอา
เห็นบ่นี่เห็นโคกบ่นี่
โอ้ยบึมบึมบึมอยู่ พี่แอร์ ซาโทรศัพท์ไว้ให้น้องเลยเด้อนะแม่นโทรศัพท์น้องไปเบิดเอาบ่
ครับ มีตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียม พริกครับ
หือล้มจ้ะล้ม โอ้ยน้องเสียงล้มบ่
นี่ยังก็อีกคือฝงลง
เอาแรง
ใส่ไปเลย
ตาละตอน
ผม ใส่หอมงามเลยครับ เป็น
หอมแบบ มันพริกแห้งคอยนี่มันบ่แหลกอยู่นี่
เรื่องนี้เราเก็บขึ้นได้ กระแทกที่ต่ำเท่าไหร่เนาะ
มาหันผู้ใดว่าให้ตับใส่กัน
เด็กก็ถือแม่เนี่ย
อืมอืมอืม ตัวเสียตาหอมแดง
หอมใหญ่เลย อันนี้สิล่างเยอะครับนี่ว่า ว่าล่างได้
เพราะเอาทำ
ตัวต่อไปกันนะ
เออโอ้
มาปรุงให้พี่น้องมานี่ ใส่ไว้ซอส โอ้ซอสกัน ไปไป ซีอิ๊วขาวครับ เอาน้ำมาไว้ใส่ ลงไปครับ ปลาตะไคร้ ใบมะกรูด ลงไปครับ
ใส่ใส่ละ
นี่เทมาใส่นี่ก็ได้ เอาตะไคร้ใบมะกรูดครับ ผงชูรสครับ อันนี้ห้อยไว้ดีเด่นไม่ต้องไปใส่ตู้เย็นเด่น
เนี่ย
หอม
หอมแดง
อืมนี่ครับ ใส่พริกไปบ้าง เออ ลงมาทางหน้าบ้านครับ
ฮะ
ใส่หอมพร้อมครับ เอาเอาเอาหัวตกแล้ว
โอ้โอ้โอ้
เจ๊มือสาขึ้นมาเอาแม่หอยหอยแม่ด้วย หอยไว้เนี่ย
หอยใส่
หอยไว้เดินถึงน้ำ
หอยค่าถุงนี่ บอก
อืม
เอาว่างไว้บ่ได้สิ
เออวางไว้รถ
เอาว่างไว้
ว่าแต่น้ำมัน ใส่พริกแกงไปครับ รสดี โปโลครับ ตอนยังยักเลย เกลือนิดนึงครับ เค็มหนึ่ง เจียวอะไรแล้วเค็ม มองเลย
ไว้ใส่พริกแกงดิ
ใส่ครับ ใส่ไป ใส่น้ำเลยครับ เอาน้ำโบกเลย
ปิดเลย
ครับสวัสดีครับมาครับ ต้อนรับปีใหม่ไทยครับผม
เอาแม่สิทายกะทายตอนอันนั้นแม่
เอา อันหนึ่งสองสาม เคเหรอบอก คือบอกหัวอ่ะป่ะ นั่นคุณใส่ละที่สู้ดิ
นะครับ
นั่นดิ
ใช่ฮ้อน
นั่น
ยาแตะที่เป็นวิน
ส่งท้ายสงกรานต์ครับ
ที่เป็นวินแล้ว เฮ้ย
หวังว่าเปื่อยอยู่
ฮ้อนเอาคือเปื่อยไปเถอะ
ให้น้ำแข็ง
ฮะ
น้ำแข็งน้ำแข็ง
เอาเซ่มาบอก
เอาแข็งไหมเอาอะไร
มันจะไปเอาอย่างมาสวยกัน
โอ้เพื่อที่ไปกินเบิร์ด
น่องเนี่ย น้องกับ
เอาใส่ถุงไหม
ใส่พริกหน่วยผมครับ จะได้มาหากันเองฝนตก
เล่แตกๆมาก็ไปแล้วจ้า
อืม กินไก่
ว่ามีตับไตเลยเนาะ ไม่เอากินตับเลย
รู้สึกมาใส่ เดี๋ยวเมื่อ
ลูกบอกฉันว่ามี
เมื่อหน้าที่ กันอันควงไข่ครับ
กับจะกินอันตับกับเลือดไหม เอาอะไรเผ็ดเหรอ แม่อุ่นเขาเย็นไส้ไม่กินเลย
ให้พ่อด้วย
โอ้ยฮอด
ตักเอง
อืมพ่อ อืมนี่ครับ ไง
มาแล้ว
อืม ดูเผ็ด
ใช่ไหม
หนูกินได้ไหมลูก
ได้
เก่งจัง
ไม่เผ็ดหรอก อืม พริกแห้งครับ อืม
อืม
ไม่ต้องไง ใช่ปะ
อืม
ของแซ่บมันต้องใจเย็น
เอากินน้ำซาบางน้ำแบบอิ่มอ่ะ
ทำไมเถอะ
เอากระสือ ไปจากไก่
แมงวันตัวนี้
หน้าไอ้เนี้ยค่ะ
หาเด็ก
นี่กล่อง
หาเล็กหน่อยเนาะ
อืมเดี๋ยวพ่อให้ลูก เอา อืม คนแซ่บ
เผ็ดเหรอ
ถ้ามากินอันนี้นั่นไหน เอาอื่นยัง
อืม ปอด
อ้าวแมงวันตัวนี้ไหม แมงบินแมงอยู่ เนี่ยเอาอะไร
นี่ไง
หกไก่
เหียปากเหียข้างเด้อ
ตื่นตื่นเห็นแมงวันบินกับหัว
อืม ข้าวกี่ลูก ไม่แห้งเขา เอาไม่แห้งร่นไปทักแห้ง อืมว่างน้ำหนอง อืมงานเลยครับ
ดูเอาถุงมาใส่หนึ่ง
ก็ใส่มงตัวของเด้ ฝากดูไว้
อืมคนเก่งอยู่
อืม เดี๋ยวจะไม่ใส่หรอ
อร่อยมากเลยอะ
อร่อยไหมเอาแจน อร่อย
ไม่ใช่พุงพ่อเหมือนหน้าคนเลย
ฮะ ปรุงพ่อเหมือนหน้าคนมันซ่องมือผมอะ
ดาวในตรงนี้เลย
อ้วนเหรอ
จ้ะ
อ้วน พุง เหมือนหน้าคนเลย
อืม
พ่อก็ดู
อยากไม่ใช่อ่ะ
อืมอ่าไม่รู้
ใครกิน
นี่แหละ
ใคร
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 ใคร บอมแมน
ดากมัน
น้องแอร์กินแล้ว
บอมแมน
มีท่านมีใครกิน
หรือมันเละหรอบ่
โอ้ยแมน
มันจะเละ
น้องแอร์หาอยากคือแม่นบ่
บอมแมนนี่บอมแมนดา อันนี้ปีก
มันคือสะฮอนไว้แทนมัน
น้องกำ น้องไข่เป็นไง อยากแบบ
เสร็จเหรอ
ทันไก่สุดหนัก ห้ามเลยเลยคนมึงเลย
ตองตองยัง
อืมเนี่ย
อืม
อืม
เริ่มเริ่มพองขึ้นครับ อืมแก้วห้องมัน
อืม แก้วไทยเบิร์ด
แล้ว แล้วก็ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนครับฮ้อนเอาฝนตกครับขึ้นมาแล้ว นี่ครับ ของน้องแอร์ขึ้นแล้วครับ ฤดูฝนนะครับบัดนี้ต่อไป ต่อไปฤดูฝน
กินอะไรก็ติดฟัน
นัว
มีนาเมษาพฤษภา พฤษภาฤดูหยัง
ฝน
ฝนแล้ว
บอก
หมอแกนเกิดตอนฝนแอร์ก็เกิดตอนฝน
นี่ยังน่ะ
ง่วง
มะม่วงมะม่วงเหลืองบ่มา
พ่อเกิดตอนฝนก่อน
หนูชอบ
พ่อตอนนี้ด้วย
หนูชอบ ฉันชอบ
กินข้าวให้อิ่มก่อนลูก
กินกับมะม่วงได้เลย แห้งไปแล้วค่ะ
อืมเอา
โห
กินกับข้าว
พวกกินเดี๋ยว
พอเอา <laughs> เห็นในถุงมันพอดี มันนี่นี่หน่อยก็หมักอะไรไหม
ไปพอ ต้นไม้กับพ่อเว้ย
<laughs> อยากกินมะม่วงใช่ไหม อร่อยไหมก็คือมอมแมมค่ะแค่
ไม่เพิ่นซื้อมาเพิ่นเพิ่นซื้อมาหรอมั้ง หมออยู่หันบ่มีนะก็สิว่า
มีพันพูดไหม
นั่นละมันมี
อืม
หยัง
ผม
อยากกินหมักไฟ
เอาไปเอามากินดิล่ะ
มันเก็บของ ครับครับเมนู
เอาจิ้มเลยค่ะ เอาอะไร อยู่
เอา
นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นายทัวร์ครับผมเป็นกำลังใจให้นายทัวร์ด้วยครับเด้อพบกันใหม่ครับคลิปหน้าผมสวัสดีครับ มาครับผม